ข้อ เจ็ด ครับ ให้ตารางพลังงาน ionization ลำดับที่หนึ่งถึงแปดมานะครับ ตารางตรงนี้จะได้เห็นบ่อยๆในข้อสอบครับ ซึ่งเป็นตารางที่สามารถบอกเราได้นะครับว่าธาตุธาตุนี้เนี่ยอยู่หมู่อะไรครับ โดยการที่เปรียบเทียบครับกับค่าพลังเนี่ยลำดับต่างๆภายในธาตุนะ อย่างเช่นธาตุ W ครับ ธาตุ W เนี่ยดูตามแนวนี้ครับ เป็นการบอกใช่ไหมว่าพลังงาน ionization เนี่ยแต่ละลำดับนะครับมีค่าเท่าไหร่นะ ionization ลำดับที่หนึ่งก็หมายถึงว่าต้องใช้พลังงานเท่าไหร่ในการดึงอิเล็กตรอนออกตัวหนึ่งครับ ionization ลำดับที่สองครับเป็นการบอกเขาว่าอิเล็กตรอนที่สองเนี่ยต้องใช้พลังงานเท่าไหร่ในการดึง ionization ลำดับที่สามก็เป็นการบอกเขาว่าต้องใช้พลังงานเท่าไหร่ในการดึงอิเล็กตรอนตัวที่สามออกไปนะครับ อันนี้นะครับคือความหมายของ ionization แต่ละลำดับนะ เราก็มาดูครับ เวลาดูนะครับ ถ้าเกิดต้องเช็คเนี่ยว่าธาตุธาตุนี้เนี่ยอยู่หมู่ไหนนะ โดยเช็คจากตารางของพลังงาน ionization ครับ ให้เราดูอย่างนี้ครับ เปรียบเทียบก่อนระหว่างลำดับที่หนึ่งกับลำดับที่สองครับ สังเกตดูครับค่าตัวเลขห่างกันเท่าไหร่ครับ ห่างกันนะครับ ห่างกันอยู่ที่หนึ่งใช่ไหม ตัวเลขนะครับมันห่างกันอยู่หนึ่งนะ อันนี้ หนึ่งจุดสาม อันนี้ สองจุดสาม ครับ แล้วมาเปรียบเทียบครับ ionization ลำดับที่สองกับลำดับที่สามครับ เอา สองจุดสาม เนี่ยเปรียบเทียบกับ สามจุดแปด ครับ ห่างกันเท่าไหร่ครับ อันนี้ห่างกันนะครับประมาณหนึ่งกว่าๆครับ โอเคนะ อันนี้ถือว่าไม่ต่างกันมากนะครับ อันนี้ห่างกันหนึ่ง อันนี้ห่างกันหนึ่งกว่าๆครับ ทีนี้มาดูครับ ลำดับที่สามกับลำดับที่สี่ครับ สามจุดแปด กับ ห้าจุดสอง เนี่ยก็ห่างกันหนึ่งกว่าๆเหมือนกันครับ โอเคนะครับ กะๆเอานะ แล้วก็สี่กับห้าครับ อันนี้ก็หนึ่งกว่าๆครับ เห็นไหม ห้ากับหกครับ หกจุดหก กับ เก้าจุดสี่ ตรงนี้ก็ห่างกันหนึ่งกว่าๆ เก้าจุดสี่ กับ สิบเอ็ด ครับ อันนี้ก็ประมาณหนึ่งกว่าๆนะครับ โอเคนะ จะเห็นว่าลำดับต่างๆตรงนี้ครับ มันห่างกันหนึ่งกว่าๆหมดเลยครับในแต่ละขั้น แต่ทีนี้มาดูครับ ลำดับที่เจ็ดกับลำดับที่แปดเนี่ย มาดูตัวเลขครับ อันนี้ สิบเอ็ด อันนี้ถึงไปถึง สามสิบสาม แล้วนะครับ จะเห็นว่าอันนี้เนี่ยห่างกันเป็นพิเศษครับ จาก สิบเอ็ด โดดไป สามสิบสาม เนี่ยเท่ากับว่าห่างกันนะครับ ยี่สิบสอง เลยครับ เห็นไหม อันอื่นเนี่ยห่างกันประมาณหนึ่งหรือไม่ก็หนึ่งกว่าๆครับ แต่นี้เนี่ยโดดมาที่ ยี่สิบสอง เลยครับ เวลาเห็นตัวเลขนะครับที่มันห่างกันมากอย่างนี้เนี่ย ให้เราขีดเส้นกั้นตรงนี้เลยครับ กั้นจุดที่มันเป็นตัวเลขนะครับที่ห่างกันเป็นพิเศษนะ ลำดับที่ห่างกันเป็นพิเศษเป็นการบอกเขาว่ามันเป็นอิเล็กตรอนที่อยู่คนละระดับพลังงานกันแล้วครับ มันก็เลยต้องใช้พลังงานมากเป็นพิเศษในการดึงนะครับ เราลองสังเกตดูนะ อย่างนี้ครับ อันนี้เนี่ยคือแบบจำลองใช่ไหมที่แสดงให้เห็นครับถึงลำดับคาบต่างๆ หรือว่าระดับชั้นพลังงานต่างๆนะครับ ภายในอะตอมนะ อิเล็กตรอนเนี่ยครับ วงนอกสุดเนี่ยจะเรียกว่าเวเลนซ์อิเล็กตรอนใช่ไหม เวเลนซ์นะครับอยู่ชั้นนอกสุดนะ สมมติว่าอะตอมนี้นะครับชั้นนอกสุดเนี่ยมันคือชั้นที่หกก็ได้ครับ ชั้นที่หกนะครับเป็นชั้นนอกสุด สมมุติครับว่ามีอิเล็กตรอนเนี่ยอยู่ชั้นนอกสุดทั้งหมดสี่ตัวครับ สี่ตัวนะครับ แล้วในการที่จะให้อิเล็กตรอนเนี่ยถูกดึงออกไปครับ ก็ต้องใช้พลังงานเท่ากับ ionization แต่ละลำดับใช่ไหม ถ้าดึงออกไปตัวหนึ่งเนี่ยครับ ตรงนี้เนี่ยก็ใช้พลังงานเท่ากับ ไอ อี หนึ่ง ครับ อันนี้ครับดึงอีกตัวหนึ่งก็ใช้พลังงาน ไอ อี สอง อันนี้ครับอีกตัวก็เป็น ไอ อี สาม ครับ ตัวที่สามก็ใช้พลังงาน ไอ อี สาม นะ อันที่สี่ครับก็เป็น ไอ อี สี่ ใช่ไหม ลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับ ซึ่งพลังงาน ionization นะครับทั้งหมดทั้งสี่ตัวนี้เนี่ยจะไม่ห่างกันมากครับ หนึ่งถึงสี่ นะครับจะไม่ห่างกันมากเพราะว่าอิเล็กตรอนมันอยู่ที่ชั้นเดียวกันครับ อยู่ที่ชั้นที่หกเหมือนกันนะ ลองสมมติตัวเลขง่ายๆก็ได้ครับ สมมติว่า ไอ อี หนึ่ง เนี่ยครับใช้พลังงานนะเท่ากับหนึ่งครับ อันนี้ใช้ หนึ่งจุดห้า อันนี้ครับ อันนี้ใช้สอง อันนี้ใช้ สองจุดห้า ครับ เห็นไหมสมมติว่าค่ามันใกล้เคียงกันแบบนี้นะ ค่ามันจะใกล้เคียงกันอย่างนี้ครับ ถ้าเกิดว่าอยู่ชั้นเดียวกัน แต่ทีนี้ดึงออกไปแล้วครับ สมมติว่าดึงออกไปสี่ตัวนะ ต้องการดึงอีกตัวหนึ่งครับ จะดึงอีกตัวหนึ่งเนี่ย คราวนี้ต้องมาดึงที่ชั้นถัดเข้ามาแล้วครับ ชั้นถัดเข้ามาครับก็คือชั้นห้าครับ ชั้นที่ห้าเนี่ยครับก็มีอิเล็กตรอนโคจรอยู่เหมือนกันครับ ในชั้นที่ห้านะ ตรงนี้ก็มีอิเล็กตรอนโคจรครับ ถือว่าถ้าจะดึงนะครับ อีกตัวหนึ่งเนี่ยต้องมาดึงที่ชั้นนี้แล้วครับ ตรงนี้ครับเป็น ไอ อี ห้า ครับ เพราะว่าเป็นตัวที่ห้าที่เราดึงนะ อันนี้ครับ ไอ อี ห้า ซึ่ง ไอ อี ห้า เนี่ยจะใช้พลังงานมากกว่านะครับ สี่ตัวแรกเป็นพิเศษครับ เพราะว่ามันอยู่คนละชั้นกันนะ โอเคไหม อาจจะใช้ครับไปสักประมาณ ห้าสิบ เลยก็ได้ครับ อันนี้เนี่ยอาจจะใช้พลังงานถึง ห้าสิบ แต่ว่า สี่ ตัวแรกเนี่ยครับเห็นไหมเป็นหลักหน่วย แต่พอถัดเข้ามาเนี่ยครับใช้เยอะกว่าเป็นพิเศษเลยครับ อันนี้เป็นการบอกเขาว่าไอตัวที่ห้าเนี่ยมันอยู่คนละระดับชั้นพลังงานกันแล้วครับ โอเคนะครับ อันนี้คือสิ่งที่สามารถเชื่อมโยงกันได้นะครับ ระหว่างตารางนี้กับการพิจารณาดูครับว่าการจัดเรียงตอนของมันเนี่ยจัดเรียงยังไงนะ ในเมื่อเราสังเกตดูแล้วว่าไอชั้นนอกสุดเนี่ยครับนับตั้งแต่หนึ่งเป็นต้นไปเนี่ยค่ามันจะใกล้เคียงกันไปเรื่อยครับใกล้เคียงกันไปเรื่อยนะ จนเมื่อไหร่ก็ตามครับที่ตัวเลขเนี่ยมันโดดออกมาเป็นพิเศษครับ อันนั้นเนี่ยถึงเป็นการบอกครับว่าเป็นการดึงนะครับชั้นถัดลงมาเรียบร้อยแล้วครับ ตัวเลขในช่วงแรกที่มันเป็นตัวเลขที่ใกล้เคียงกันเนี่ยครับ อย่างนี้เนี่ย ไอ อี หนึ่งถึงสี่นะครับ มันใกล้เคียงกันใช่ไหมเพราะว่าอยู่คาบเดียวกันนะครับ อยู่ชั้นเดียวกันนะ ตัวเลขก็จะใกล้เคียงกันครับ แล้วมาเริ่มนับเนี่ยตั้งแต่ ไอ อี หนึ่ง ใช่ไหมแสดงว่าตรงนี้เป็นชั้นนอกสุดนะครับ อยู่กันกระจุกนะครับ ตัวเลขเนี่ยกระจุกกันทั้งหมดสี่ตัว ก็แสดงว่าวงนอกสุดครับ ชั้นนอกสุดเนี่ยมีอิเล็กตรอนทั้งหมดสี่ตัวนะครับ มีเวเลนซ์สี่ตัวก็เท่ากับว่าเป็นหมู่ สี่ เอ ครับ จากตรงนี้บอกได้นะครับว่ามันมีเวเลนซ์อิเล็กตรอนเท่าไหร่นะ โดยการดูจากพลังงาน ionization ครับ ตัวเลขที่อยู่เป็นกระจุกเนี่ยครับ ค่าใกล้เคียงกันช่วงแรกเนี่ยแสดงว่าอยู่ระดับพลังงานชั้นเดียวกันครับ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวเลขเนี่ยมันโดดขึ้นไปนะครับ สูงเป็นพิเศษเนี่ย อันนี้แสดงว่าอยู่คนละชั้นแล้วครับ ตัวที่ห้าเนี่ยครับ นับว่าเป็นคนละชั้นไม่ใช่เวเลนซ์อิเล็กตรอนนะนะ เวเลนซ์เนี่ยสุดอยู่ที่สี่ตัวครับ ก็เลยระบุได้ครับว่าตัวนี้เป็นธาตุหมู่ สี่ เอ นะ โอเคนะครับ หลักการพิจารณาตัวเลขอย่างนี้ครับ เรามาดูที่ตาราง ในตารางนี้ก็สามารถบอกได้ครับว่ากระจุกตัวเลขที่มีค่าใกล้เคียงกันในช่วงแรกเนี่ยครับ นับตั้งแต่ ไอ อี หนึ่ง เนี่ยไล่มาเรื่อยครับ มันห่างกันประมาณหนึ่งไม่ก็หนึ่งกว่าๆไปเรื่อยใช่ไหมจนถึง ไอ อี เจ็ด ครับ จนถึงตรงนี้ ก็เลยสามารถบอกได้นะครับว่าชั้นนอกสุดเนี่ยของธาตุ W ครับ มันมีเวเลนซ์นะครับทั้งหมด เจ็ด ตัว ถ้ามีเวเลนซ์เจ็ดตัวก็แสดงว่า W เนี่ยเป็นธาตุหมู่ เจ็ด เอ ครับ โอเคนะ ไอ อี แปด ตรงนี้ตัวที่แปดเนี่ยครับไม่นับแล้วครับเพราะว่าตัวเลขมันห่างกันเป็นพิเศษใช่ไหมแสดงว่าอยู่คนละชั้นครับตั้งแต่อิเล็กตรอนตัวที่แปดเนี่ยถือว่าไม่ใช่ชั้นนอกสุดแล้วนะครับไม่ใช่เวเลนส์แล้วนะเวเลนส์เนี่ยสุดอยู่ที่เจ็ดตัวครับเวเลนส์เจ็ดตัวก็เป็นธาตุหมู่ เจ็ด เอ โอเคนะครับตรงนี้อธิบายพื้นฐานให้นะครับแนวข้อสอบตัวนี้หยิบมาออกได้เรื่อยๆครับก็เลยต้องขออธิบายให้เห็นภาพกันสำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจนะก็ลองเอาหลักการนี้นะครับมาพิจารณาต่อครับว่าธาตุ x y z เนี่ยเป็นธาตุหมู่อะไรครับมาดูธาตุ x ครับ ไอ อี หนึ่งกับสองครับห่างกันประมาณเท่าไหร่ครับตัวเลขห่างกันประมาณสองใช่ไหมห่างประมาณสองนะแล้วมาเช็คสองกับสามครับสองกับสามก็ห่างกันประมาณสองครับแสดงว่ายังอยู่ชั้นเดียวกันนะครับตัวเลขยังเป็นกระจุกใกล้เคียงกันอยู่นะแล้วก็ ไอ สาม กับ ไอ สี่ ครับอันนี้ก็ห่างกันประมาณสอง สี่กับห้าครับอันนี้ก็ยังถือว่าใกล้เคียงกันอยู่นะครับโอเคไหมอันนี้ก็ยังใกล้เคียงกันอยู่นะครับต่อมาครับห้ากับหกครับตัวเลขตรงนี้ก็ยังถือว่าใกล้เคียงกันครับที่เห็นว่ามันโดดชัดเจนเนี่ยครับต้องมาดูที่หกกับเจ็ดครับอันนี้ สิบสามจุดสาม อันนี้โดดมาครับเท่าไหร่เจ็ดสิบเอ็ดเลยครับถือว่าโดดออกมานะครับเกือบเกือบหกสิบเลยครับประมาณหกสิบเลยนะแสดงว่าตรงนี้ครับเป็นตัวที่กั้นครับระหว่างค่าระดับชั้นพลังงานนะครับว่ามันอยู่คนละชั้นกันแล้วครับ ไอ อี หนึ่ง ถึง ไอ อี หก เนี่ยค่าตัวเลขมันใกล้เคียงกันครับค่าตัวเลขมันไล่ๆกันเห็นไหมแต่พอจากหกโดดไปเจ็ดเนี่ยครับค่ามันห่างกันครับโดดออกมาเนี่ยจากสิบสามไปเจ็ดสิบเอ็ดเลยนะตัวเลขตรงนี้มันโดดขึ้นมาครับแสดงว่าอิเล็กตรอนตัวที่เจ็ดเนี่ยมันไม่ได้อยู่ชั้นนอกสุดแล้วครับมันอยู่ชั้นถัดเข้ามาอีกชั้นหนึ่งแล้วนะอิเล็กตรอนตัวที่อยู่วงนอกสุดนะครับมันสุดอยู่ที่อิเล็กตรอนตัวที่หกตรงนี้ครับเห็นไหมตรงนี้นะครับเป็นตัวสุดท้ายครับที่เป็นตัวเลขเนี่ยมันยังเป็นกระจุกใกล้เคียงกันอยู่ดังนั้นตรงนี้ครับในเมื่อตัวเลขเนี่ยมันไล่เลี่ยกันนะครับถึงแค่ตัวที่หกก็แสดงว่ามีเวเลนซ์หกตัวเวเลนซ์หกตัวก็เป็นธาตุหมู่ หก เอ ครับโอเคนะต่อมาครับมาดู y ต่ออันนี้ครับห่างกันประมาณหนึ่งใช่ไหมใกล้เคียงกันอันนี้ก็ยังใกล้เคียงกันอยู่ครับสี่ไปหกก็ยังใกล้เคียงกันครับต้องมาดูที่ ไอ อี สี่ ไป ไอ อี ห้า ครับอันนี้เนี่ยจากหลักหน่วยครับจากแค่หกเนี่ยโดดมาครับเป็นสามสิบเจ็ดเลยแสดงว่าอันนี้นะครับเป็นส่วนที่กั้นแล้วครับระหว่างระดับชั้นพลังงานนะชั้นนอกสุดครับมีกี่ตัวครับมันสุดที่ ไอ อี สี่ ใช่ไหมที่ตัวเลขกระจุกกันก็แสดงว่ามีเวเลนซ์เนี่ยทั้งหมดสี่ตัวครับเป็นธาตุหมู่ สี่ เอ นะโอเคนะครับถ้ามองตัวเลขคร่าวๆได้แล้วเนี่ยก็สามารถมองได้รวดเร็วแล้วครับว่าเป็นธาตุหมู่อะไรครับต่อมาครับมาดู Z ต่อครับอันนี้ก็ใกล้เคียงกันครับเห็นไหมสองไปสาม สามไปสี่ครับสี่ไปเจ็ดก็ยังใกล้นะเจ็ดไปแปดแล้วแปดก็โดดไปยี่สิบเจ็ดครับแสดงว่ากั้นตรงนี้ครับสุดที่เท่าไหร่ครับสุดที่อิเล็กตรอนตัวที่หกนะครับที่ตัวเลขมันใกล้เคียงกันนะเวเลนซ์มีหกตัวครับก็เป็นธาตุหมู่ หก เอ ครับ ก็ระบุได้นะครับว่า W X Y Z เนี่ยเป็นธาตุหมู่อะไรนะโอเคนะครับ ตารางตรงนี้ส่วนใหญ่ครับเขาให้มาเนี่ยเพื่อต้องการให้เราพิจารณาได้นะครับว่าธาตุที่ให้มาอยู่หมู่อะไรครับ เพราะว่าตารางนี้สามารถบอกได้ครับว่ามีเวเลนซ์กี่ตัวนะจำนวนเวเลนซ์เนี่ยก็สามารถบอกได้ครับว่าเป็นธาตุหมู่อะไรโอเคนะครับ อันนี้ก็สรุปให้นะครับเรื่องของการใช้ตาราง ionization เพื่อพิจารณาหาหมู่นะ หลายคนตรงนี้ยังพิจารณาไม่เป็นจะมีปัญหานะครับในการทำข้อนี้ต่อไปครับก็เลยต้องขอสรุปไว้ให้นิดนึงนะโอเคครับ ข้อนี้เนี่ยประเด็นครับไม่ได้แค่ต้องการให้เราพิจารณาได้เฉยครับว่าอยู่หมู่อะไร ต้องให้เราบอกได้ด้วยครับว่าเมื่อธาตุเหล่านี้เนี่ยเกิดมาเป็นสารประกอบกันครับ มันจะมีรูปร่างยังไงบ้างนะครับ ถามสองประเด็นที่แยกจากกันเลยนะเห็นไหมเราต้องไปจำนะครับเรื่องของรูปร่างอีกทีครับว่ารูปร่างเนี่ยครับของการเกิดสารประกอบต่างๆเนี่ยมันจะได้รูปร่างออกมาเป็นยังไงบ้างครับ อันนี้ต้องไปจำนะครับในเรื่องของพันธะเคมีนะเรื่องของรูปร่างโมเลกุลครับ ก็ลองมาเช็คนะครับก็ถามหาข้อที่ไม่ถูกนะ choice แรกครับให้สูตรมาคือ Z W ค่อยสี่ครับ W ค่อยสี่แล้ว Z มีแค่ตัวเดียวแสดงว่า Z น่าจะเป็นอะตอมกลางครับ Z เป็นอะตอมกลางนะครับแล้วก็ W เนี่ยเป็นอะตอมล้อมรอบใช่ไหม Z อยู่หมู่ไหนครับอะตอมกลางอยู่หมู่หกนะครับ Z อยู่หมู่หกแสดงว่า Z เนี่ยมีเวเลนซ์ทั้งหมดหกตัวครับและ W เนี่ยครับอยู่หมู่เจ็ดหมู่เจ็ดต้องการแขนอีกแค่แขนเดียวครับต้องการอิเล็กตรอนอีกแค่ตัวเดียวในการครบแปดใช่ไหมแสดงว่า W ครับจะเชื่อมต่อกับ Z ในลักษณะที่ แต่ละตัวเนี่ยจะมีขาครับข้างหนึ่งเนี่ยไปเชื่อมต่อกับ Z ครับ หมู่ เจ็ด เอ นะครับต้องการแขนอีกแค่แขนเดียวนะตรงนี้ครับ ลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับ ตรงนี้เป็นเวเลนซ์อิเล็กตรอนของ Z ครับ ตัวหนึ่งเนี่ยไปสร้างพันธะครับกับ W ตัวหนึ่งตรงนี้ อีกตัวหนึ่งครับก็ไปสร้างพันธะกับ W ตรงนี้ครับ อีกตัวหนึ่งก็กับ W ตัวนี้ อีกตัวก็ W ตัวนี้ครับ จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ย Z นะครับใช้เวเลนซ์อิเล็กตรอนเนี่ยไปสร้างพันธะนะครับทั้งหมดสี่ตัวแล้วครับ แต่ว่า Z เป็นหมู่หกนะครับ ดังนั้นมันยังเหลือเวเลนซ์ครับอยู่อีกสองตัวครับโอเคไหมอันนี้เป็นเวเลนซ์ที่เหลือนะครับของ Z ครับ ตรงนี้เรียกว่าอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวใช่ไหมครับที่เหลืออยู่สองตัวนะ เราก็สามารถบอกได้แล้วครับว่า รูปร่างอย่างนี้เนี่ยก็คือมีแขนทั้งหมดสี่แขน แล้วมีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเหลืออยู่หนึ่งคู่ครับที่อะตอมกลางตรงนี้เห็นไหมโอเคนะครับเวลาพิจารณาอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเนี่ยพิจารณานะครับว่าอะตอมกลางเหลืออิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวทั้งหมดกี่คู่ครับอันนี้บอกได้ว่ามีแขนสี่แขนอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเหลืออยู่หนึ่งคู่ เราต้องจำนะครับว่าแขนกี่แขนอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวทั้งหมดกี่คู่เนี่ยมันจะกลายเป็นรูปร่างอะไรครับแขนสี่แขนอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวหนึ่งคู่ มันคือรูปร่างของทรงสี่หน้าบิดเบี้ยวนะครับไม่ใช่สี่เหลี่ยมแบนราบครับอันนี้ผิดนะจำไว้นะครับลักษณะแบบนี้ครับแขนสี่แขนอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเหลืออยู่หนึ่งคู่เนี่ยมันคือลักษณะของทรงสี่หน้าบิดเบี้ยวครับโอเคนะข้อนี้ก็ถือว่าเป็นข้อที่ผิดครับเป็นคำตอบได้เลย อย่างที่บอกนะครับ เราต้องไปจำนะครับว่ามีแขนจำนวนเท่านี้ อิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวจำนวนเท่านี้เนี่ยคือรูปร่างอะไรนะครับ อันนี้ไปท่องกันมาดีนะ คราวนี้มาดูต่อครับ ข้อสองนะครับ ข้อสองเขาพูดถึงโครงสร้าง แซด เอ็กซ์ สาม ครับ Z เป็นหมู่หกใช่ไหมแล้ว X ล้อมรอบนะ X กับ Z เนี่ยเป็นหมู่หกทั้งคู่ครับ แต่ละตัวต่างต้องการสองแขนนะครับ อันนี้เนี่ยครับเรียบร้อยแล้วครับ X ตรงนี้ก็ได้สองแขนใช่ไหม Z ก็ได้สองแขนนะครับ อันนี้ถือว่าครบ octet ทั้งคู่แล้วครับ แต่ว่ามันยังมี X อีกสองตัวครับ X อีกสองตัวเนี่ยก็สามารถไปจับนะครับกับอิเล็กตรอนที่เหลืออยู่ของ Z ได้ครับ สองตัวนี้เนี่ยไปจับกับ X ใช่ไหมมันยังเหลือสองตัวตรงนี้ครับสำหรับ Z นะ แล้วก็สองตัวตรงนี้ครับ มันสามารถเอาสองตัวตรงนี้เนี่ยไปสร้างแขนครับกับ X ได้เลย โอเคนะครับ ไปสร้างแขนกับ X ตรงนี้ได้เลยนะ เป็นลักษณะของพันธะ coordinate covalent ครับ ก็คือ Z เนี่ยเป็นตัวที่ให้อิเล็กตรอนกับ X เนี่ยครับไปยืมได้เลยฝ่ายเดียวครับ X ก็สามารถนะครับมีอิเล็กตรอนเนี่ยครบแปดได้เหมือนกันครับ ผ่านพันธะ coordinate covalent นะ โอเคนะครับสองตัวของ Z ตรงนี้ครับไปสร้างพันธะกับ X อันนี้ก็ไปสร้างพันธะกับ X เหมือนกันครับ แบบนี้ถือว่า Z เนี่ยไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเหลืออยู่แล้วนะครับ เพราะว่า coordinate ตรงนี้มันคืออิเล็กตรอนสองตัวนะครับที่ให้ X เนี่ยยืมไปฝ่ายเดียวเลยนะ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับสองตัวให้ X ยืมไปครับ จะถือว่าอะตอมกลางหรือว่า Z เนี่ยไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวครับ แล้วมีแขนเนี่ยครับทั้งหมดสามแขนนะ อันนี้นับเป็นหนึ่งแขนนะครับ เป็นพันธะคู่ก็นับเป็นหนึ่งแขนนะ แขนทั้งหมดสามแขน ไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวมันคือลักษณะของอะไรครับ ลักษณะของสามเหลี่ยมแบนราบนะครับ อันนี้คือสามเหลี่ยมแบนราบนะ ข้อนี้พูดถึงเรื่องของมุมพันธะครับ ตรงนี้ต้องจำด้วยนะครับว่ามุมพันธะในแต่ละรูปร่างเนี่ยมันมีค่าเท่าไหร่บ้างครับ สามเหลี่ยมแบนราบนะครับคือมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบองศาครับจำไว้นะ มุมพันธะของสามเหลี่ยมแบนราบนะครับมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบองศา ทีนี้ต้องพิจารณามุมของอีกตัวหนึ่งใช่ไหมก็คือ แซด เอ็กซ์ สี่ ครับ อันนี้เป็นไอออนนะครับ เห็นไหมมีประจุนะ Z เป็นอะตอมกลางเหมือนเดิม แล้วก็มี X ล้อมรอบครับ โอเคครับ ทีนี้มันเป็นสองลบตรงนี้ครับ อิเล็กตรอนเพิ่มเข้ามาสองตัวครับ คิดว่าอิเล็กตรอนสองตัวเนี่ยจะไปหาอะตอมไหนครับ ระหว่างอะตอม Z กับอะตอม X ครับ อิเล็กตรอนนะครับจะไปอยู่ครับกับตัวที่มี ไอ อี สูงกว่านะครับ ตัวที่ ไอ อี สูงกว่านะ เราสามารถดูจากในตารางก็ได้ครับว่าตัวที่ ไอ อี สูงกว่าเนี่ยคือตัวไหนครับ พิจารณาดูครับว่าจะเห็นนะครับว่าในแต่ละครั้งเนี่ยเปรียบเทียบกันครับระหว่าง X กับ Z เนี่ย X เนี่ยครับมีค่า ไอ อี สูงกว่า Z นะเห็นไหมลองดูนะครับ อันนี้เนี่ยครับดูตั้งแต่ ไอ อี หนึ่ง ก็ได้ครับ ไอ อี หนึ่ง เนี่ย X เท่ากับ หนึ่งจุดสาม Z เท่ากับหนึ่งครับ ไอ อี สอง ครับ อันนี้ X ก็เยอะกว่าเห็นไหมไปเรื่อยครับไปถึง ไอ อี แปด เนี่ย X ก็เยอะกว่าอย่างชัดเจนเลยนะครับ ตรงนี้บอกได้ครับว่า X เนี่ยมีค่า ไอ อี สูงกว่า Z ถ้า X มี ไอ อี สูงกว่า Z ครับ อิเล็กตรอนเนี่ยจะเข้าหา X นะครับ โอเคนะ อิเล็กตรอนสองตัวนะครับจะแยกไปอยู่คนละอะตอมนะ เวลาเขียนนะครับแยกไปคนละอะตอมนะครับ ตัวนี้ก็ได้ครับ อันนี้ตัวหนึ่งมาอยู่ตรงนี้ อันนี้ตัวหนึ่งมาอยู่ตรงนี้ครับ โอเคนะครับ อันนี้คือลักษณะที่เกิดขึ้นนะ x ตัวนี้ได้รับอิเล็กตรอนเพิ่มเข้ามาอีกตัวหนึ่งครับ จากเดิมเนี่ย x เป็นหมู่หกใช่ไหมถ้าเกิดว่าได้อิเล็กตรอนเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีเวเลนซ์ทั้งหมด เจ็ด ตัวนะครับ จะเปรียบเสมือนกับว่าเป็นหมู่ เจ็ด เลยนะ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เปรียบเสมือนกับว่าเป็นหมู่ เจ็ด ครับ หมู่ เจ็ด ต้องการแขนอีกแค่แขนเดียวครับ ก็สามารถมีแขนเนี่ยมาเกาะกับ Z ตรงนี้ได้ครับ โอเคนะครับ ใช้เวเลนซ์คู่กับตรงนี้นะครับกับ Z ตัวหนึ่งนะ อันนี้ก็เหมือนกันใช้เวเลนซ์ Z อีกตัวหนึ่งครับมาสร้างพันธะ เป็นแขนเดี่ยวอย่างนี้นะครับโอเคไหมแล้วก็จะเหลือครับ x เนี่ยครับอีกสองตัวอีกสองตัวนี้เราไม่ได้ให้มันมีอิเล็กตรอนเข้ามาเกาะใช่ไหมครับ ก็คือเหมือนกับว่าเป็นหมู่หกตามปกติครับ หมู่หกต้องการแขนสองแขนครับ ซึ่ง Z เองก็เป็นหมู่หกครับ หมู่หกต้องการแขนสองแขน ตอนนี้ Z เนี่ยครับก็มีแขนสองแขนตรงนี้เรียบร้อยแล้วครับ ตัว Z เนี่ยถือว่าครบ octet แล้วนะครับ มีอิเล็กตรอนเนี่ยครบแปดตัวนะ เพราะว่าสองตัวก็ใช้ร่วมกันอีกตรงนี้ใช่ไหมดังนั้นครับอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวที่เหลืออยู่นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็สามารถเกิด coordinate covalent ได้เหมือนกันครับ coordinate นะครับ อันนี้ไปให้ตรงนี้ อันนี้ก็ไปให้ตัวนี้ครับโอเคนะ ส่วนอีกสองตัวนี้ครับก็ไปสร้างพันธะครับกับ x ที่ได้รับอิเล็กตรอนเข้ามาครับ ลักษณะก็จะเป็นลักษณะที่มี coordinate อยู่สองพันธะตรงนี้ครับ อันนี้นะครับเป็น coordinate นะ coordinate ตรงนี้ก็คือ Z เนี่ยเอาอิเล็กตรอนครับสองตัวเนี่ยครับคู่โดดเดี่ยวที่เหลืออยู่เนี่ยไปสร้างพันธะ coordinate ครับให้กับ x ไปใช้ฝ่ายเดียวเลยครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตอนนี้ Z ครับใช้เวเลนซ์เนี่ยทั้งหมดหกตัวนะครับไปสร้างพันธะทั้งหมดแล้วครับไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเหลืออยู่แล้วนะ ก็เท่ากับว่ามีแขนทั้งหมดสี่แขนครับแขนสี่แขนนะครับแขนสี่แขนอะตอมกลางไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเหลืออยู่เป็นรูปร่างอะไรครับ เป็นรูปร่างของทรงสี่หน้านะครับ อันนี้คือทรงสี่หน้านะ ทรงสี่หน้าต้องจำมุมครับ ทรงสี่หน้าเนี่ยมุมนะครับเท่ากับ หนึ่งร้อยเก้าจุดห้า องศาครับโอเคนะครับข้อนี้ถือว่าเจาะประเด็นค่อนข้างจะหลากหลายนะครับ เรารู้เรื่องรูปร่างแล้วเนี่ยต้องมาจำเรื่องมุมอีก พอรู้เรื่องมุมนะครับ เราก็ต้องรู้ด้วยครับว่ารูปร่างแต่รูปร่างเนี่ยเวลาเขียนมันเขียนกันยังไงนะครับ ถ้ามีไอออนเนี่ยเราจะให้อิเล็กตรอนไปอยู่กับตัวไหน และเกิดว่าได้รับอิเล็กตรอนแล้วควรจะเขียนรูปร่างเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ ถือว่าถามค่อนข้างจะครอบคลุมมากเลยนะครับสำหรับข้อนี้นะ ต้องมีความเข้าใจเรื่องของ coordinate covalent ด้วยนะครับ อย่างตรงนี้เนี่ย ตรงนี้ครับ x เนี่ยมันเป็นหมู่หกใช่ไหมเดิมทีเนี่ยครับมันมีเวเลนซ์หกตัวอยู่อย่างนี้ครับ อันนี้ของ x นะ มันมีเวเลนซ์อยู่หกตัวครับ มันต้องการอิเล็กตรอนเนี่ยอีกสองตัวมาสร้างพันธะด้วยครับ ตัวมันจะได้ครบแปดนะ แต่ว่าตรงนี้ Z เนี่ยครับมันครบแปดอยู่แล้ว มันก็เลยเลือกที่จะให้อิเล็กตรอนเนี่ยครับสองตัวคู่เดี่ยวๆของมันเนี่ยไปให้ x เนี่ยครับใช้ได้ฝ่ายเดียวเลยครับ ก็เลยกลายว่า x เนี่ยมีอิเล็กตรอนครบแปดตัวครับ ผ่านการ coordinate ของ Z นะครับ เห็นไหมอันนี้หนึ่ง สอง แล้วก็ของมันเองอีกหกนะครับ รวมเป็นแปดตัวนะโอเคนะครับ ตรงนี้ก็คือลักษณะการเกิด coordinate covalent ครับ ท้ายสุดเนี่ยครับ เราต้องดูครับว่า Z เนี่ยมีคู่โดดเดี่ยวเหลืออยู่หรือเปล่าครับ หลังจากที่ให้ coordinate ไปแล้ว ก็ปรากฏว่า ไม่เหลือคู่โดดเดี่ยวครับ แขนสี่แขนไม่เหลือคู่โดดเดี่ยวก็กลายเป็นทรงสี่หน้านะ แล้วก็ต้องมาพิจารณาครับว่าทรงสี่หน้ามุมเท่ากับเท่าไหร่ครับ อันนี้ก็จำไว้ครับว่าทรงสี่หน้าเนี่ยมุมคือ หนึ่งร้อยเก้าจุดห้า นะครับ เราก็เห็นแล้วครับว่าตัวไหนมุมกว้างกว่ากันครับ ตัวที่กว้างกว่าเนี่ยคือ แซด เอ็กซ์ สาม ครับ กว้างกว่าจริงนะ อันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ อันนี้ หนึ่งร้อยเก้าจุดห้า ครับ ตัวนี้มุมกว้างกว่านะครับ ข้อสองก็เลยถูกครับ ส่วนข้อสามครับ ข้อสามเป็นไงครับ ข้อสามเนี่ยเป็นโครงสร้างนะครับ Z อยู่ตรงกลาง แล้วก็ X ครับ สองข้างนะ บอกว่ามีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวที่อะตอมกลางจำนวนหนึ่งคู่จริงหรือเปล่าครับ มาดู อันนี้ Z กับ X เนี่ยครับ เกิดพันธะคู่ตรงนี้ได้ครับ หมู่ หก เอ ทั้งคู่ อันนี้ครบ octet แล้วนะครับ อันนี้ครบ octet แล้ว แต่ว่ามี X ตรงนี้ตัวหนึ่งครับ ก็เหมือนเดิมครับ ก็ให้ coordinate ไปครับ Z เนี่ยครับ มันมีคู่โดดเดี่ยวเหลืออยู่สองคู่ตรงนี้ครับ โอเคนะ คู่โดดเดี่ยวคู่นึงตรงนี้ก็ไปเกิด coordinate ครับ ทำให้ X ตรงนี้เนี่ยสามารถมีเวเลนซ์ครบแปดได้นะครับ ของมันเองหกใช่ไหม แล้วก็ได้ coordinate มาครับจาก Z นี่อีกสองตัวก็เลยกลายเป็นครบแปดนะ โอเคนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพันธะ coordinate ครับ สองตัวตรงนี้ไปสร้าง coordinate แล้วตรงนี้ก็ยังเหลือโล่งอยู่ครับ ไม่ได้สร้างพันธะกับตัวไหนนะ ก็กลายเป็นอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวครับ ก็จริงครับ จะถือว่าอะตอมกลางเนี่ยครับ หรือว่า Z เนี่ย มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวครับจำนวนหนึ่งคู่นะครับ ข้อสามก็ถือว่าถูกครับ ส่วนข้อสี่ครับ ข้อสี่คราวนี้เป็นการพิจารณาเรื่องของโมเลกุลแล้วครับว่ามีขั้วหรือไม่มีขั้วนะ เรามาดูครับ y x สอง ครับ y คือหมู่สี่ใช่ไหม x เป็นหมู่หกครับ y หมู่สี่นะ แล้ว x หมู่หกครับ y อยู่หมู่สี่ครับ สามารถเกิดสี่แขนอย่างนี้ได้นะ แล้ว x เนี่ยครับมันอยู่หมู่หกต้องการสองแขนครับ อันนี้ก็ไปคู่กับ y ตรงนี้ได้ครับ และตรงนี้ก็มาคู่กับ y ตรงนี้ครับ อย่างนี้จะถือว่าครบ octet ได้ทั้งคู่นะครับ x อยู่หมู่หกต้องการสองแขน y อยู่หมู่สี่ต้องการสี่แขนครับ อันนี้ก็ได้สี่แขนเหมือนกันนะ แสดงว่าอันนี้ถือว่าครบ octet กันทั้งคู่เรียบร้อยแล้วครับ อย่างนี้เรียกว่าเป็นโมเลกุลไม่มีขั้วหรือเปล่าครับ สังเกตยังไงครับ เป็นโมเลกุลไม่มีขั้วหรือเปล่า ต้องพิจารณาดูครับว่าสองธาตุเนี่ย อี เอ็น มันต่างกันหรือเปล่าครับ y กับ x อี เอ็น ต่างกันแน่นอนครับ y นะครับอยู่หมู่อะไรครับ y อยู่หมู่สี่ x อยู่หมู่หกนะครับ x เนี่ยน่าจะมี อี เอ็น สูงกว่า y ครับ ดังนั้น อิเล็กตรอนเนี่ยครับจะเคลื่อนไปทาง x ครับ ทิศทางของขั้วไฟฟ้าเนี่ยจะไปทางนี้ครับ โอเคนะครับ อันนี้พิจารณาเฉพาะพันธะตรงนี้นะ พันธะตรงนี้ครับ อิเล็กตรอนเนี่ยจะเคลื่อนไปทาง x ครับ ตรงนี้ก็เช่นกันครับ y กับ x ตรงนี้ก็มีอีกหนึ่งพันธะใช่ไหม อิเล็กตรอนครับก็เคลื่อนไปทาง x เหมือนกัน จะเห็นครับว่าทิศทางนะครับของการเคลื่อนที่อิเล็กตรอนเนี่ยระหว่างสองพันธะมันหักล้างกันนะครับ อันนี้ไปทางซ้าย อันนี้ไปทางขวาครับ ในเมื่อทิศทางมันหักล้างกันจะถือว่าโมเลกุลนี้ไม่มีขั้วนะครับ โอเคนะ ถ้าทิศทางหักล้างกันจะถือว่าโมเลกุลไม่มีขั้วครับ เมื่อโมเลกุลไม่มีขั้วครับ ก็แสดงว่าการยึดเหนี่ยวกันเนี่ยครับ ยึดเหนี่ยวกันด้วยแรงลอนดอนเป็นหลักนะครับ โอเคนะ choice นี้ก็ถือว่าถูกต้องเหมือนกันครับ ก็มาดู choice ห้าต่อครับ choice ห้าคราวนี้โดดมาที่เรื่องการพิจารณานะครับ ระดับพลังงานหลักแล้วครับ หรือว่าพิจารณาครับว่าคาบเนี่ยตัวไหนสูงกว่ากันนะครับ เห็นไหมเราเห็นแล้วครับว่า x กับ z เนี่ยครับจากการพิจารณาค่า อี เนี่ยมาอยู่หมู่เดียวกันครับ หมู่หกเหมือนกัน หมู่ หก เหมือนกัน แต่ว่าเขาถามเขาว่าหมู่ หก เหมือนกันเนี่ย Z ใช่ตัวที่มีคาบสูงกว่าหรือเปล่าครับโอเคนะครับ ในตารางธาตุเนี่ยมันอยู่หมู่ หก เหมือนกันใช่ไหมหมู่ หก เอ เหมือนกันนะ เวลาไล่ดูตามตารางธาตุเนี่ยครับ ไอ้ด้านล่างเนี่ยมันคือตัวที่คาบสูงกว่าจริงไหมก็ถามว่า Z เนี่ยมันใช่ตัวที่คาบสูงกว่า X แบบนี้หรือเปล่าครับ ลักษณะเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะ ดูจากอะไรครับ ดูจากแค่ ไอ อี ก็ได้ครับ ถ้าเกิดว่า ไอ อี สูงกว่าเนี่ย มันจะเป็นคาบที่ต่ำกว่านะครับ หรือว่าอยู่ด้านบนของตารางธาตุนะ จากตรงนี้เราบอกไปแล้วครับว่า x เนี่ยมันมี ไอ อี สูงกว่า z ครับ เปรียบเทียบในแต่ละค่านะครับ x เนี่ยมีค่า ไอ อี สูงกว่า ดังนั้น x เนี่ยครับอยู่ในคาบต่ำกว่า หรือว่าอยู่ด้านบนนะครับ อยู่ด้านบนของตารางธาตุนะ ข้อนี้ก็ถือว่าถูกต้องครับ Z เป็นตัวที่มีคาบสูงกว่านะครับ อยู่ในช่วงล่างของตารางธาตุครับ ด้านล่างตัวนี้เนี่ยคือคาบที่สูงกว่านะโอเคนะครับ อันนี้ก็ถือว่าถูกต้องครับ Z มันอยู่คาบสูงกว่าเพราะว่า ไอ อี มันต่ำกว่าครับ ไอ อี นะครับทิศทางตามตารางธาตุเนี่ย ไอ อี นะครับมันจะมีค่าลดลงตามคาบครับโอเคไหมอันนี้ครับสูง อันนี้ต่ำนะ พิจารณาแค่จาก ไอ อี ก็ได้นะครับ ไอ อี ที่ต่ำเนี่ยครับแปลว่าคาบมันสูงครับ ในตารางเนี่ย Z มัน ไอ อี ต่ำกว่าก็แสดงว่า Z มันมีคาบที่สูงกว่า หรือว่าอยู่ในพลังงานหลักที่สูงกว่านะครับ ข้อ ห้า ก็ถือว่าถูกนะโอเคนะครับ ข้อที่ไม่ถูกคือข้อ หนึ่ง ครับ จัดว่าเป็นคำถามโจทย์ข้อหนึ่งนะครับ ที่ถามได้ค่อนข้างจะหลากหลาย แล้วก็ครอบคลุมไปได้หลายประเด็นครับ เลยต้องใช้เวลาในการเฉลยเนี่ยประมาณนึงนะครับ ในการอธิบายแต่ละช้อยนะโอเคนะครับ ข้อนี้ก็เก็บไปทบทวนกันดูนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ ใครอยากติดตามข้อต่อไปนะครับ มาติดตามที่แฟนเพจ MegaChem คลายทุกปมในเคมีม.ปลายนะครับ หรือว่าติดตามทาง YouTube Channel เคมีพี่พี MegaChem นะครับ ติดตามได้ สอง ช่องทางนะ ในส่วนของคอร์สเรียนครับ ถ้าเกิดว่าน้องคนไหนนะครับ อยากเรียนคอร์สเรียนของพี่นะครับ ที่มีการสอนอย่างละเอียด แล้วก็ปูพื้นฐานให้อย่างแข็งแรงเลยนะครับ ก็สามารถมาลงเรียนได้นะครับ ตัวคอร์สเนี่ยแบ่งเป็นคอร์สเนื้อหาแล้วก็คอร์สตะลุยข้อสอบนะครับ เนื้อหาครับก็แบ่งเป็นม สี่ ม ห้า ม หก นะครับ การเรียบเรียงเนี่ยก็เรียบเรียงนะครับ ตามหลักสูตรล่าสุดของสสวทแล้วนะ ซึ่งคอร์สตรงนี้นะครับ พี่เรียบเรียงเนี่ยนอกจากตามหลักสูตรปัจจุบันเพื่อให้น้องสามารถเรียนประกอบที่โรงเรียนได้แล้วนะ พี่ยังมีการเรียบเรียงนะครับ เนื้อหาเนี่ยโดยเน้นนะครับ ตามข้อสอบที่มีการออกสอบนะครับ ในสนามสอบ เก้า วิชาสามัญและ แพท สอง นะครับ น้องสามารถใช้ในการเตรียมตัวสอบเข้ามหาลัยได้ด้วยนะครับสำหรับคอร์สตรงนี้นะโอเคนะครับ ซึ่งภายในครับก็มีเอกสารครับที่มีภาพประกอบสีสันสวยงาม รวมไปถึงใน part คำนวณต่างๆนะครับ เวลาพี่สอนเนี่ยประเด็นหรือว่าสูตรต่างๆเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีการเอาโจทย์นะครับ มาแทรกให้น้องทำทันทีเลยนะ เพื่อให้น้องสามารถเรียบเรียงได้นะครับ ว่าความรู้ตรงนี้จะใช้ในการวิเคราะห์โจทย์แก้โจทย์ได้ยังไงนะครับโอเคนะครับ ตัวคอร์สเรียนตรงนี้เรียนผ่านระบบออนไลน์นะครับ เรียนในกลุ่ม Facebook ครับ ดังนั้นถ้าน้องมีอุปกรณ์ที่สามารถดูวิดีโอใน Facebook ได้ก็สามารถเรียนคอร์สตรงนี้ได้สบายๆนะครับโอเคไหม ซึ่งคอร์สตรงนี้ครับมีระยะเวลาในการเรียน สาม ปีครับ ภายใน สาม ปีเนี่ยจะเข้าดูกี่ชั่วโมงก็ได้ครับ ไม่มีการนับ ไม่มีการจำกัดชั่วโมงเรียนนะครับ เรียนได้เต็มที่เลยครับใน สาม ปีนะ แล้วก็ที่สำคัญครับใน สาม ปีนี้เนี่ยพี่จะคอยอัปเดตนะครับข้อสอบปีใหม่เข้าไปให้ในกลุ่มเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นน้องไม่ต้องกังวลครับว่าเข้าเรียนไปก่อนแล้วเนี่ยจะตกหล่นข้อสอบใหม่ๆหรือเปล่านะครับ พี่จะอัปเดตไปให้ใหม่เรื่อยๆทุกปีนะโอเคนะครับ ใครสนใจครับก็สามารถมาติดต่อทางแฟนเพจนะครับ หรือว่า add มานะครับที่ Line ID MegaChem สิบสอง นะครับ สามารถมาสมัครเรียนนะครับได้ สอง ช่องทางนี้นะ หรือว่าถ้ามีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวคอร์สนะครับ ก็มาสอบถามนะครับได้ทาง สอง ช่องทางนี้เช่นกันนะครับโอเคนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ